พร้อมไหมอ่ะพร้อมไหมอ่ะ ที่บางนั้นนะพร้อมไหมอ่ะ
เฮีย
40
40 ล้าน
พี่สู้ไปอย่าไปกลัวแค่40
ออินมาครับเนี่ย40 ล้านอ่ะ
พี่มีตั้งล้านหนึ่งห่างกับเขาแค่40เอง
ไม่เปิดไพ่นะพี่
เล่นปกติได้ไหมครับเล่นปกติได้ไหม
แล้วผมมี 20,000
ว่าขอ
ไม่ก็เราก็ออินตามเขาไปเลยยังไงถ้าสมมติเราชนะเราก็ได้ตังค์เยอะอยู่ดี
อืม
โอ้โหหมอจ้า
อย่าเลยอย่าเลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
พี่นักกีฬาครับพี่ฝากกันเลยครับพี่
อ่า
ฝากกันเลย
พี่ ค่อยๆเล่นได้ไหมล่ะถือว่าขอ
ไม่คุณสองคนไม่ต้องเปิดไพ่แต่เล่นไป
ค่อยๆค่อย
Play's yours.
เรื่อยๆดิ
ฝากกันแล้วพี่เดี๋ยวผมตาหน้า
ไอสัตว์
ๆอันนี้ฝากจากคุณยังไง
งั้นเปิดไพ่ไปเถอะถ้างั้นอ่ะไอ้เหี้ยถ้าจะลงแค่เนี้ย
ไม่ไม่ไม่รอก่อนพี่รอก่อนเมื่อกี้มันจะหมดเวลาแล้วไง
เฮ้ยคุณไม่ได้เล่นกันสองคนเนี่ยใจร้ายดิ
เมื่อกี้มันจะหมดเวลาแล้วเมื่อกี้หมดเลยออินไม่ทัน
นี่ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันดีแม่
จริง
อย่าเปิดไพ่นะเห็นเปิดไพ่ตีมือหักนะ
งั้นเล่นธรรมดาแล้วงั้นน่ะ
ไม่เอาผมไม่ได้เปิดไพ่แล้วเนี่ย
เล่นธรรมดาแล้วกันงะกูยังไม่ได้เปิดไพ่อะแต่กูเล่นธรรมดามา
โอ้โห
ผมยังไม่ได้เปิดไพ่เหมือนกันงั้นน่ะ
ธรรมดาของใครวะเนี่ย
พี่ชายฝากผมมาเท่าไหร่อ่ะ
หกแสน
หมดตัวแล้วอะ
Don't think about it too much.
พี่จะเอาคืนไปเลยไหม
อย่าเปิดแป๊บนึงขอตอนนี้ก่อน
ธรรมดานี่ธรรมดาพอ
น้องเบ็ดแล้วพี่ พอแล้วนะ
It's your play.
พี่ผมต้องเราสักตั้งแล้วแหละพี่ ข้างนอกไหมข้างนอกไหมมา ดิมีแท็กกันคนละเล่มเลยมา
เอาดิมาใคร
โอ้โห
โ
ได้
ผมถือเอ็ดด้วยดิประเด็นน่ะผมถือเอ็ดด้วยดิ
หไพ่
โอเคมึงถือจริงไหมดิ
เช็คเถอะพี่เช็คเถอะถ้าอย่างงี้เช็คเถอะ
กูยังไม่ได้เปิดนะ
อย่าเลยทรมานทรมาน
หรือเปิดต่อ
พอแล้วพี่
Don't think about it too much. Play's yours.
ไอ้เฮียนี้เอาจังเหรอ
ยังไม่ได้เปิดไพ่เลยนะ
กูยังไม่ได้เปิดเหมือนกัน
พี่ชายฝากตังค์ไว้แล้วกัน
เออฝากมาฝากมา เขาจะเอาอีกแล้วอ่ะพี่ดูดิ
It's
เออมึงอะเสียสิทธิ์เนี่ยมึงให้มึงโดนเขากินเนี่ยมึงมาละออินกันมีคนอื่นบ้า
เออว่ะ เออพี่ออกไปดิ <laughs> กดออกกด easy ไปเลยพี่ตอนเนี้ยไหม
แล้วผมไม่มีอะไรเลยผมไม่มีอะไรเลย
เขาหมอบไปแล้วอะ
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วไม่ต้อง bet ไม่ต้อง bet ขออินเหมือนกันอินหมดเลย
เขาหมอบไปแล้ว
ขออิน
ฮะ
เนี่ยขออินหมดโต๊ะเลยพี่เหลือคนเดียวเนี่ยที่ไม่เอาอินโต๊ะห้า
โอ้โห
วาย
โอ้โห
โอ้โห
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ขอตังค์คืนนะครับ40,000 40,000
ได้เลย สี่เท่าไหร่นะครับ
40,000ครับ40,000
It's your play.
เฮ้ย
กูยังไม่ได้เปิดไพ่นะ
พี่จากล้านหนึ่งเหลือแสนเดียวแล้วพี่
<laughs>
<laughs>
เฮีย
ไปเลยก็วัดกันไปเลย อุ้ย
โอ้ย
ยกโต๊ะปะ
กูห้า
ไอ้เฮียมึง full house เลยเหรอ กูก็ full house
พี่ full house ติดเหมือนกัน
โอ้โห
กูได้ว่ะไอ้เฮีย
พี่ผมเสีย M นึง
<laughs> กูไปฟาร์มแล้วนะ
ผมบอกแล้วให้ใจเย็นๆ